บาลเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนและสอบสวน นะครับนะแล้วมอบหมายชั้นหนึ่งคือให้ผมกำกับ นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องต้องเรียนนิดนึงก่อนว่า อำนาจที่แท้จริงเนี่ยนะ ในการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานคือสำนวนเนี่ยสำนวนเนี่ยที่จะเอาตัวผู้กระทำผิดไปไปลงโทษเนี่ยนะเป็นเป็นอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับนะ แต่ว่าในส่วนที่ที่ผมไล่จับอยู่ตรงเนี้ยนะครับที่ผมไล่จับอยู่ที่ถ้าข่าวถามผมตลอดเวลาเนี่ยนะครับนะ ที่ผมไล่จับเริ่มตั้งแต่ผมไล่จับท็อปวันนะคือคือผมเนี่ยเริ่มตั้งแต่ทำท็อปวันก่อนนะหลังท็อปวันก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าไปที่จิ้นหลิงนะทีนี้ ในคดีเรื่องนอกราชเนี่ยผมอธิบายนะครับความผิดนอกราชอาณาจักรเนี่ยนะ จะต้องมีลักษณะอย่างนี้ก็คือ เอ่อเป็นความผิดที่มี การกระทำความผิดที่ มีการเตรียมการวางแผนกันนอกประเทศ แล้วก็เข้ามาก่อเหตุในประเทศนะแต่เราจะไปยืนยันอย่างนั้นเนี่ยเราต้องพิสูจน์ได้นะครับว่า มีการ วางแผนกันนอกประเทศจริง นะครับนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เอางี้ผมตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยผมเนี่ย กับท่านรองต่อศักดิ์เนี่ยเรา เราจับกลุ่มสืบสวนกันมาตลอดนะครับนะแต่ว่า ใน ขณะที่ทำอยู่นะเรายังไม่พบนะว่าขบวนการดังกล่าวเนี่ยมีการทำมาตั้งแต่อยู่ต่างประเทศอันอันนี้อันนี้ข้อแรกนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรา ส่งรายงานสืบสวนไปให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะซึ่งท่านคุม ทั้งสอบสวนและสืบสวนนะ ก็ยังไม่จากรายงานสืบสวนที่ผมพบนะครับนะเราก็ยังไม่พบว่ามีการ ดำเนินการอะไรต่างๆจากจากนอกประเทศนะครับอันอันอันนี้อันนี้เป็นการสืบสวนของเรานะสอง เรื่องยาเสพติดนะครับ คือเหมือนกันเช่นถ้าบอกว่า สมมติว่า หนองคายนะจับยาเสพติดที่หนองคายแล้วบอกว่า เอ่อ เอ่อเป็นนอกราชหมด นะ ทุกทุกทุกอันเนี่ยยาติดที่เข้ามาทุกอันเนี่ยเป็นนอกราชหมด นะมันมันก็ไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะเราจะเอาความผิดนอกราชได้เราต้องพิสูจน์ให้ได้ นะว่าว่ายาเสพติดอันนั้นเนี่ย มันเข้ามาจาก จากต่างประเทศจริง คือเราเราต้องพิสูจน์สอบสวนให้ได้สืบสวนให้ได้นะครับถ้าเรายังสืบสวนสอบสวนไม่ได้เนี่ยว่ามาจากที่ไหนเนี่ยนะครับเราจะเอาเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรมันยังไม่ถึงนะครับเราเสนออัยการไปอัยการก็จะไม่รับนะครับนะ ทีนี้ คือ วันนี้ในส่วนความผิดนอกราชอาณาจักรเนี่ยที่ทางคุณชูวิทย์บอกมีข้อมูลนะครับ เราก็ต้องฟังเขาก่อน นะประเด็นแรกนะครับแต่ว่าจากการที่ผมเนี่ยเอาพูดง่ายๆว่า ในสำนวนเนี่ยนะครับจากการที่ผมทำรายงานสืบสวนนะครับในในชุดพนักงานสืบสวนของผมเนี่ยนะฮะที่ส่งไปให้กับ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยวันที่เราทำอยู่เนี่ยเราก็ยังไม่พบว่า มันมีหรือยาติดมีการสั่งเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเพราะอะไรเพราะว่า คนที่ทำ Happy Water เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า เขาเนี่ย ไม่ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศเขาทำในเมืองไทยเลยคือ Happy Water เนี่ยมันก็ไม่ใช่ยาติดอะไรหรอกครับมันก็ตั้งชื่อเอง นะผสมเองผสมมั่วหมดอะนะมันถึงใครกินมากถึงตายก็ถึงเป็นเหตุให้มีผู้หญิงจีนเสียชีวิตที่ท็อปวันเห็นไหมครับเพราะว่าพอกินใครแพ้ก็ตายใครมีปริมาณมากก็ตายถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นยาติดที่ผสมมั่วหมดอะนะครับนะมันไม่ได้หมายว่าเป็นการขนลำเลียง นะเราไปล็อตๆเข้ามาจากต่างประเทศอย่างนั้นนะครับนะอันอันนี้อันนี้ก็อันนี้ จากการที่ผมสืบสวนจับกลุ่มมาตั้งแต่แรกนะซึ่งซึ่งผมเรียนนิดนึงว่าวันนี้ ในเรื่องของการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะทั้งไม่ว่ายู่ฉางเฟยไม่ว่าเดวิดไม่ว่าโทนี่อะไรต่างๆนะวันนี้เอางี้พูดตั้งแต่ย้อนหลังไปตั้งแต่ห้าคนเนี่ยเราเราจับไปสี่แล้วในตัวหัวหน้าคนหนึ่งเนี่ยหลบหนีออกนอกประเทศนะเราทำเป็นหมายแดงไปแล้วนะ ทีนี้เเริ่มจากตั้งแต่คลับวันยู่ฉางเฟยปูเอี่ยวก็จับหมดแล้วนะครับนะ มาที่ท็อปวันเนี่ยคนจีนที่เอาทรัพย์สินเข้าไปเผาทำลายก็จับหมดแล้วนะครับนะแต่ว่าอย่างเดียวคือที่คำถามเมื่อกี้ว่าที่จิ้นหลิงเนี่ย ผมไม่ได้เข้าตั้งแต่แรกคือคือผมเนี่ยมาผมมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยท่านเข้าไปที่จิ้นหลิงนะและไปดำเนินการทั้งทั้งหมดเพราะฉะนั้นรายละเอียดเนี่ยที่จิ้นหลิงเมื่อกี้ ที่กำลังจะถามผมว่าเอ๊ะทำไมเอ่อเอ่อเอา รปภไปเป็นผู้ดูแลนะครับหรือว่า ทำไมเอ๊ะทำไมไปแจ้งข้อหารปภนะครับและนำไปสู่การสั่งไม่ฟ้องอะไรต่างๆเหมือนที่จะถามนะครับ ผมก็ต้องเรียนว่าอันนี้ ต้องเรียนถามท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคือคือวันนี้ ท่านผบตรท่านลงมาดูเองแล้วนะเพราะฉะนั้น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยจากนี้ไปนะครับจะต้องเอารายงานสืบสวนทั้งหมดนะครับที่ที่ทางชุดสืบสวนของผมได้ทำไปแล้วเนี่ย ไปรวบรวมไปวิเคราะห์นะแล้วไปเอาเข้าสู่สำนวนการสอบสวนนะเพราะฉะนั้นวันนี้สำนวนการสอบสวนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแต่เพียงผู้เดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมเองแค่กำกับ นะครับผม คือพูดง่ายๆว่า ในเรื่องของสำนวนการสอบสวนเนี่ยคนที่เซ็นสำนวนการสอบสวนสั่งคดีฟ้องไม่ฟ้องเนี่ยนะครับคือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะแต่ผมเนี่ยกำกับแค่ภาพรวม นะครับ